อ้าววันนี้นะฮะทางด้านของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลก็ได้แถลงข่าวการจับกุมแฮกเกอร์หนุ่มระดับโลกนะฮะที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อตอนเที่ยงคืนของวันที่หกมกรานะครับ นายคนนี้ก็คือนายแฮมซาเบนดินลาดนะฮะหรือว่านายแฮมซ่าก็ได้นะครับเป็นคนแอลจีเรียมีหมายจับนะครับ มาจากทางด้านของสหรัฐด้วยนะครับเป็น แฮกเกอร์ระดับโลก แล้วก็จับได้พร้อมของกลางนะครับมีโน้ตบุ๊กนะครับมีทั้งยี่ห้อซัมซุงทั้ง Apple ทั้ง Microsoft Tablet โทรศัพท์ดาวเทียมนะครับแล้วก็ External Hard Disk นะครับอีกอีกหลายรายการ ก็จับได้ในขณะที่นายแฮมซ่านี่ บินกลับจากเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวที่มาเลเซียและมาเปลี่ยนเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ
ครับ
เที่ยงคืนวันที่หกจะมุ่งหน้าไปไคโรอียิปต์โดยสายการบินอียิปต์แอร์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบดูแล้วก็จับกลุ่มนะครับ จากการตรวจสอบประวัตินายคนนี้เป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์อย่างมากจบการศึกษาด้านนี้โดยตรงนะครับแล้วก็ออกมาทำจารกรรมข้อมูลของธนาคารพาณิชย์ในประเทศสหรัฐโดยนายคนนี้จะแฮ็กข้อมูลของเจ้าของบัญชีและธนาคารพาณิชย์แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลด้านความมั่นคงนะครับคือเอาเงินอย่างเดียว แล้วก็เริ่มทำความผิดมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะห้าปีมาแล้วนะฮะเป็นหนึ่งในสิบผู้ต้องหาคนสำคัญที่สหรัฐต้องการตัวมากๆนะฮะ
อืม ครับ
มันเคยเอาเงินของทางธนาคารในสหรัฐไปสิบล้านดอลลาร์
ครับ
นะฮะสิบล้านดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเข้าไปแฮกเกอร์แล้วเข้าเข้าไปแบบเหมือนกับเข้าไปถอนเงินน่ะ
อืม
เข้าไปถอนเงินเองเลยเปลี่ยนแปลงบัญชีเองเลย
เออ โอ้โฮ
นี่ฮะมันเก่งขนาดนั้นนะฮะ แต่เรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรเนี่ยไม่ไม่เอาเอาเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ
อืม
นี่ฮะแล้วก็เเขาเน้นทำทั่วโลกนะฮะเขาไม่เน้นทำเฉพาะสหรัฐ เงินที่ได้ก็เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวไปท่องเที่ยวนี่
โอ้
เจ้าหน้าที่คาดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดไวรัสจากการแฮ็กของนายคนนี้น่าจะมีถึงสองร้อยกว่าแห่งทั่วโลก มูลค่าความเสียหายนี่มากมายหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ก็เตรียมตัวส่งกลับไปที่สหรัฐนะฮะ
อืม
คนแอลจีเรียปราดเปรื่องมาก
หนึ่งในสิบของคนร้ายที่สหรัฐต้องการมากที่สุด
ใช่
โอ้โฮ
ใช่
แต่ว่าหมอนี่ระดับโลก
เออ
ก็มาเสร็จที่เมืองไทย
เสร็จเมืองไทย
เนี่ยมาเสร็จ
คือเป็นเป็นคนเก่งอะแต่ว่าชั่ว เก่งแต่ชั่ว
เออทำผิดกฎหมาย
ครับ
อ่ะเราพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ